เชื่อว่าทุกๆคนนะครับที่ผ่านวัยเด็กมานะครับจะต้องมีโอกาสนะครับได้เล่นหรือดูกีฬาบาสเกตบอลมาบ้างนะครับบางคนอาจจะได้เล่นเป็นตัวเต็งของทีมนะครับแล้วก็บางคนอาจจะแบบว่าแค่ชอบดูอยู่ข้างสนามเฉยๆนะครับหรือบางคนอาจจะติดใจเกมบาสเกตบอลนัดสำคัญระดับโลกอย่าง NBA แบบนี้เป็นต้นก็เป็นได้เลยนะครับ ทีนี้ครับ เมื่อเราดูกีฬาบาสเกตบอลมาเยอะๆหรือว่าเราเล่นกีฬาบาสเกตบอลมาบ่อยๆแล้วเนี่ยนะครับเราเคยแอบสงสัยไหมครับว่าทำไมลูกบาสเกตบอลถึงมีสีในแบบที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ และนี่คือที่มาของ EP ของ Design You Don't See ในวันนี้นะครับนั่นก็คือคำถามที่เราตั้งขึ้นมาว่า ทำไมลูกบาสเกตบอลถึงต้องเป็นสีส้มครับ อยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษมนะครับและที่นี่คือรายการ Design You Don't See นะครับรายการที่จะพูดถึงดีไซน์ที่คุณพบทุกวันนะครับแต่ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าทุกๆอย่างที่อยู่บนโลกนี้ครับมีดีไซน์ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ประตูโคมไฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างมีดีไซน์ทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าดีไซน์เหล่านี้เนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่มันอาจจะไม่ได้ออกมาในรูปแบบของความสวยงามนะครับมันอาจจะซ่อนอยู่เพื่อทำให้เราทำบางอย่างหรือไม่ทำบางอย่างก็เป็นได้เลยนะครับ ดังนั้นรายการ Design You Don't See เราจะมาพูดถึงเรื่องของดีไซน์กันนะครับซึ่งรายการ Design You Don't See เนี่ยนะครับ พวกเราสามารถที่จะติดตามแล้วก็ดูกันได้นะครับฟังกันได้นะครับผ่านทาง Spotify นะครับฟังกันได้ผ่านทาง Podcast SoundCloud นะครับ Apple Podcast นะครับ Podbean นะครับหรือว่าณวันนี้สามารถที่จะดูผ่านทาง YouTube ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครดูผ่าน YouTube ก็อาจจะมีภาพตัดสลับให้เห็นในเรื่องของดีไซน์กันได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของลูกบาสเกตบอลครับว่าทำไมลูกบาสเกตบอลถึง มีสีส้มนะครับ ทีนี้เรามาคุยกันก่อนนะครับคือถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะสงสัยลูกบาสเกตบอลอย่างเดียวมันก็อาจจะฟังดูไม่ค่อยแฟร์นักนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีกีฬาอื่นๆที่ใช้ลูกบอลเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ เราก็สามารถตั้งคำถามได้เหมือนกันนะว่าทำไมแล้วลูกฟุตบอลล่ะทำไมมันถึงต้องเป็นสีขาวดำอย่างที่เราเห็นนะครับหรือว่าลูกเทนนิสโอ้โหลูกเทนนิสนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเพราะว่าลูกเทนนิสเนี่ย มีสีเหลือง หรือบางคนบอกว่าเป็นสีเขียวอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะเหลืองหรือเขียวเนี่ยลูกเทนนิสเนี่ยมีความน่าสนใจกว่านั้นก็คือทำไมมันต้องมีขนขนด้วยนะฮะทำไมมันต้องเป็นผ้ามีขนขนด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาหาคำตอบ ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ลูกบอลทั้ง3ลูกทั้ง3กีฬานี้กันดีกว่านะครับโดยเราจะมาเริ่มจาก ลูกแรกก่อนก็คือ ลูกที่เราพูดถึงจั่วหัวกันนะครับใน EP นี้นั่นก็คือลูกบาสเกตบอลนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะตอบคำถามครับว่าทำไมลูกบาสเกตบอลถึงต้องเป็นสีส้มนะครับเราไปย้อนดูสีของลูกบาสเกตบอลเวอร์ชันก่อนหน้าที่จะเป็นสีส้มกันก่อนเลยครับ ลูกบาสเกตบอลก่อนปี 1950 เนี่ยนะครับเป็นลูกบาสเกตบอลที่มีสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าพอเขาเล่นด้วยสีน้ำตาลกันแล้วเนี่ยก็มีโค้ชท่านหนึ่งครับชื่อว่าคุณโทนี่ฮิงเกิลนะครับซึ่งคุณโทนี่ฮิงเกิลเนี่ยนะครับเป็นโค้ชบาสเกตบอลมหาวิทยาลัย Butler University เนี่ยนะครับเขาก็มองเห็นว่าเจ้าสีน้ำตาลของลูกบาสเกตบอลเนี่ยนะครับเป็นสีที่ยากฮะสำหรับผู้เล่นที่จะแบบมองเห็นได้นะครับดังนั้นซึ่งแน่นอนนะครับสีที่ คุณโทนี่เขาเลือกมาก็คือเขาก็มองว่างั้นน่าจะใช้สีส้มน่าจะดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าลูกบาสเกตบอลเป็นสีส้มนักกีฬาน่าจะมองเห็นลูกบาสเกตบอลได้ง่ายกว่าสีน้ำตาลแบบเดิมๆนั่นเองนะครับ ดังนั้นครับคุณโทนี่พอคิดได้แบบนี้แล้วนะครับเขาก็เลยลอง หาผู้ร่วมมือนะครับผู้ร่วมอุดมการณ์ของเขาเพื่อผลิตลูกบาสเกตบอลสีส้มขึ้นมานะครับโดยในปี 1957 ครับฮิงเกิลนะครับก็ได้ร่วมงานนะครับกับบริษัท Spalding Company นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตลูกบาสเกตบอลรายใหญ่มากๆรายหนึ่งของโลกเลยนะครับเพื่อสร้างลูกบาสเกตบอลสีส้มที่เขาคิดขึ้นมาเมื่อ 7 ปีก่อนหน้านั้นนะครับและในที่สุดครับ คุณฮิงเกิลนะครับและบริษัทนะครับก็สามารถสร้างลูกบาสเกตบอลสีส้มได้สำเร็จนะครับโดย ใช้เวลาทำประมาณ 1 ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลูกบาสเกตบอลสีส้มเนี่ยนะครับก็ถูกใช้นะครับในเกม NCAA Finals นะครับซึ่งเป็นเกมบาสเกตบอลสำหรับ มหาวิทยาลัยนะครับสำหรับ college นะครับแล้วก็ได้ถูกเล่นในนัดรอบตัดสินนะครับในการแข่งขันบาสเกตบอลระดับมหาวิทยาลัยในปี 1958 นะครับซึ่งแน่นอนว่าทาง NCAA เนี่ยนะครับเขาก็ชอบลูกบาสเกตบอลสีส้มใหม่นี้มากๆเลยนะครับและนั่น ก็จึงเป็นเหตุผลที่ ลูกบาสเกตบอลในปัจจุบันมีสีส้มเป็นมาตรฐานนั่นเองครับ โอเคนะลูกบาสเกตบอลนี่ดูแล้วไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ คิดขึ้นมาง่ายๆนะครับโดยโค้ชคนหนึ่งที่มองว่า นักกีฬาเขาเล่นแล้วแบบว่ามองไม่ค่อยเห็นลูกบอลเลยนะครับไม่ค่อยเห็นสีของลูกบอลนั้นเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกันนะครับน่าจะเห็นได้ง่ายกว่าก็เปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็พอเปลี่ยนแล้วเขาเห็นว่าดีก็ใช้ไปตามนั้นเลยนะครับ โอเค บาสเกตบอลเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเนี่ยประมาณปี 1950 นะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปจากตรงนี้ก็ประมาณ 70 ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า ถ้าเรามาดูลูกฟุตบอลกันบ้างครับ ลูกฟุตบอลเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะย้อนกลับไปเนี่ยนะครับลูกฟุตบอลมันต้องย้อนกลับไป ถึงประวัติของฟุตบอลซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าลูกบอลที่เราเห็นลูกฟุตบอลที่เราเตะกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันทำมาจาก ยางใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้นะฮะลูกฟุตบอลทำมาจากอะไรรู้ไหมฮะ ทำมาจากกระเพาะหมูนะฮะ นะครับเป็นข้างในเนี่ยเป็นกระเพาะหมูนะฮะแล้วเขาเอาหนังเนี่ยนะฮะมาหุ้มข้างนอกอีกทีนึงนะฮะดังนั้นลูกบอลนะครับลูกฟุตบอลสมัยก่อนเนี่ยทำมาจากกระเพาะหมูแล้วหุ้มด้วยหนังนะครับแต่ว่าโชคดีนะครับที่เราไม่ได้ต้องใช้ลูกฟุตบอลที่ทำมาจากกระเพาะหมูอีกแล้วนะครับเพราะว่าในปี 1844 ครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าชาลส์กู๊ดเยียร์นะครับ นามสกุลคุ้นๆไหมฮะ กู๊ดเยียร์นะครับที่เราเห็นตาม ยางล้อรถของเราทั่วๆไปเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มคิดค้นครับลูกบอลที่ทำจาก ยางครับแล้วก็เป็นยาง vulcanize นะครับออกมาใช้แทนลูกฟุตบอลที่ทำจากกระเพาะหมูได้สำเร็จนะครับถือว่าเป็นโชคดีของพวกเรามากๆเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าลูกบอลที่ทำมาจากยางเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติดีกว่าลูกบอลที่ทำมาจากกระเพาะหมูอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้ครับในปี 1844 ใช่ไหมฮะที่ชาลส์กูดเยียร์คิดเนี่ยนะครับก็เรื่อยมาเลยครับจนถึงในช่วงเดียวกันกับบาสเกตบอลแถวนั้นนะครับก็คือปี 1960 นะครับโลกเนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับแล้วก็เปลี่ยน วงการ เปลี่ยนหลายๆสิ่งบนโลกนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับอย่างที่ผมเคยพูดว่าจริงๆในโลกนี้มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเขาเรียกว่าเป็น the next big thing เนี่ยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วเปลี่ยนโลกใบนี้ไปอย่างสิ้นเชิงหนึ่งในนั้นก็คือโทรทัศน์นั่นเองนะครับ เจ้าโทรทัศน์เนี่ยนะครับเกิดมาเอาแล้วมันมาเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับโทรทัศน์มีบทบาทกับลูกฟุตบอลด้วยเช่นกันครับเพราะว่าอะไรครับ โทรทัศน์ในยุคแรกนะครับที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้เนาะเพราะว่าโทรทัศน์เนี่ยที่ยุคแรกเกิดขึ้นมาเป็นโทรทัศน์สีขาวดำก็คือแปลว่าไม่มีสีนั่นเองนะครับทีนี้ครับพอ ลูกฟุตบอลเนี่ยยุคเก่าๆที่ออกมามันก็เป็นลูกออกสีน้ำตาลน้ำตาลธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับพอเขามาใช้แล้วถ่ายทอดออกไปทางทีวีปรากฏว่าเป็นยังไงครับ จอทีวีที่เป็นขาวดำเนี่ยมันมองไม่เห็นฮะมันมองยากครับมันมองลูกฟุตบอลสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยที่กลิ้งไปกับสนามหญ้าสีเขียวซึ่งไอ้พอเป็นขาวดำเนี่ยน้ำตาลกับเขียวมันแทบจะเป็นโทนเดียวกันเลยถูกไหมฮะก็มองไม่ออกนะครับดังนั้นนะครับในปี 1970 นะครับก็เลยมีการคิดลูกฟุตบอลแบบใหม่ขึ้นมาครับโดยการเปลี่ยนสีมันครับให้เป็นสีขาวและดำอย่างที่เราเห็นนะครับซึ่งลูกฟุตบอลสีขาวและดำเนี่ยนะครับถูกใช้ครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับในงานฟุตบอลโลกครั้งหนึ่งนะฮะที่เม็กซิโกเนี่ยนะครับ โดยลูกฟุตบอลเนี่ยนะครับถูกสร้างโดยบริษัท Adidas นะครับและ Adidas เนี่ยได้ ตั้งชื่อลูกฟุตบอลสีขาวดำนี้ว่า Telstar ครับ นะลูกฟุตบอลเกิดขึ้นนะครับนานแล้วนะครับโดยทำมาจากกระเพาะหมูนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นถูกเปลี่ยนมาเป็นยางแล้วก็ถูกเปลี่ยนสีเป็นขาวดำเพราะว่า โทรทัศน์มันมองไม่เห็นนะฮะโทรทัศน์สีขาวดำมันทำให้มองไม่เห็นนะครับทีนี้มาถึงลูกสุดท้ายครับซึ่งเป็นลูกที่พีคสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือ ลูกเทนนิสนั่นเองนะครับ โอเคย้อนกลับไปอีกนะครับเราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ก่อนที่จะมาถึงปัจจุบันนะฮะลูกเทนนิสต้องเท้าความก่อนนะฮะว่ากีฬาเทนนิสเนี่ยอย่างที่หลายคนอาจจะพอสัมผัสได้นะว่าเฮ้ยกีฬาเทนนิสเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ดูไฮโซนะจริงๆกีฬาเทนนิสเนี่ยแบบเหมือนกับมีแต่พวกไฮโซพวกแบบคนอังกฤษเล่นกันเลยประมาณนี้มันดูแบบ นะฮะก็ กีฬาเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่มีอายุยาวนานมากๆนะครับถือว่าเป็นกีฬาที่มีอายุยาวนานกีฬาหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกีฬาที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ยุค อาหรับิกโบราณเลยนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมเรื่อยมาจนมาถึงในยุค ของประมาณศตวรรษที่11นะครับโดยเป็นที่นิยมมากๆในประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งเป็นกีฬาสำหรับชนชั้นสูงนะครับแล้วก็กษัตริย์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับลูกเทนนิสนะครับเริ่มแรกเดิมทีนะครับก็ทำด้วยหนังสัตว์นะครับแล้วก็ห่อหุ้มด้วยขนสัตว์อีกทีนะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามันเป็นลูกบอลที่มีขนขนอยู่แล้วนะครับตั้งแต่แรกๆเลยนะครับเขาทำด้วยหนังสัตว์นะครับเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็มัดหุ้มด้วยขนสัตว์อีกทีนะครับแล้วก็มัดมันไว้ด้วยกันด้วยเชือกนะครับ จากนั้นครับก็มีผู้ชายคนนี้อีกแล้วนะครับก็คือ นายชาลส์กูดเยียร์นะครับคนเดิมเลยนะครับคนที่คิดลูกบอลที่ทำมาจากยางเนี่ยครับลูกฟุตบอลยางได้นะครับก็มา พัฒนาเจ้าเทนนิสที่ทำมาจากยางด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเขาพัฒนาอย่างนี้แล้วนะครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับทำให้ลูกเทนนิสที่เดิมเนี่ยผลิตจากหนังสัตว์เนี่ยนะครับก็มาผลิตจากยางในช่วงปี 1870 นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเจ้าลูกบอลเนี่ยมันก็จะเป็นลูกบอลยางที่ห่อหุ้มด้วยผ้าถูกไหมฮะเป็นผ้ากำมะหยี่นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันครับเดี๋ยวเราจะมาแวะว่าทำไมต้องห่อหุ้มด้วยผ้าแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราไปดูว่าทำไมมันต้องเป็นสีเหลืองก่อนนะครับ เหตุผลที่เป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับลูกฟุตบอลนะครับนั่นก็คือในช่วงปี 1970 กว่าๆเนี่ยนะครับ ITF นะครับหรือว่า International Tennis Federation เนี่ยนะครับก็ อนุมัติให้เปลี่ยนสีลูกเทนนิสนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบาสเกตบอลที่แบบว่าอยากจะให้ผู้เล่นเนี่ยเห็นลูกบอลได้ง่ายเลยนะครับแต่ว่าอยากให้คนดู โทรทัศน์ดูทีวีอยู่ที่บ้านซึ่งเป็นภาพขาวดำเนี่ยสามารถมองเห็นลูกเทนนิสได้ง่ายนั่นเองนะครับส่วนเหตุผลที่ลูกเทนนิสต้องเป็นขนๆเนี่ยนะครับเพราะเขาบอกว่าถ้าลูกเทนนิสที่ทำจากยางหรือแม้กระทั่งหนังสัตว์ที่มันเด้งๆได้ขนาดนี้นะครับถูกตบด้วย ไม้เทนนิสที่มีความใหญ่แล้วก็รุนแรงอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้ หนึ่งเลยนะครับลูกบอลเนี่ยนะครับ วิ่งเร็วมากนะครับเร็วมากแล้วก็อาจจะทำร้ายร่างกายของคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับแล้วก็เหตุผลที่2ครับเขาบอกว่าไอ้ขนขนเนี่ยมันมีส่วนช่วยนะครับเวลาที่กระทบกับไม้ของเทนนิสซึ่งเป็นเส้นๆเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยมีแรงเสียดทานได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเจ้าขนขนเนี่ยมันเกิดมาเพื่อลดความเร็วของลูกบอลแล้วก็ช่วยทำให้เกิด เขาเรียกว่าการตีได้ดีนะครับของเทนนิสนั่นเองนะครับและนี่คือเบื้องหลังนะครับของเหตุผลของสีต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นตามลูกบอลไม่ว่าจะเป็นลูกบาสเกตบอลลูกฟุตบอลหรือลูกเทนนิสนะครับของกีฬา3ประเภทนี้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เล่าไปนะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะครับ2ใน3ของกีฬาที่ผมพูดขึ้นมานั่นก็คือฟุตบอลกับเทนนิสเนี่ยนะครับ ถูกเปลี่ยนสีเพราะเหตุผลทางการตลาดการขายนะครับก็คืออยากให้คนทางบ้านเนี่ยมองเห็นการถ่ายทอดสดได้ดีขึ้นนั่นเอง และไม่เกี่ยวข้องอะไรกับนักกีฬาหรือตัวกีฬาเท่าไหร่เลย นั่นเองนะครับขอบคุณที่ติดตาม Design You Don't See นะครับกับผมเก่งสิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษมนะครับ Design You Don't See มาทุกๆวันอังคารนะครับแล้วก็พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันอังคารหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ